สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งกับช่อง Joopza Anime อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นกำลังใจให้แอด กดแชร์ชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และกดกระดิ่งเพื่อติดตามตอนต่อไป เรามาฟังเรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วกันเลยค่ะ เทียนเมิ่ง เจ้าเลือกได้แย่มากจริงๆ เขาเป็นขยะเหมือนเจ้า เจ้าต้องการให้เขารับพลังของข้าด้วยร่างกายที่อ่อนแอเช่นนี้จริงหรือ เจ้าคิดว่าสิ่งนี้เป็นไปได้จริงๆงั้นหรือ เสียงดูถูกของจักรพรรดินีน้ำแข็งดังขึ้น หลังจากที่นางปรากฏตัวขึ้นในใจของฮั่วอีเฮา ฮั่วอีเฮามีความคิดแปลกๆในใจของเขา ด้วยมีหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ผู้อาวุโสสีเทา และตัวเขาเอง ตอนนี้มีคนมากพอที่จะจัดโต๊ะไพ่นกกระจอกในจิตสมุทรของเขาได้ มันคงจะมีชีวิตชีวามากในจิตสมุทรของเขา หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งหัวเราะ จักรพรรดินีน้ำแข็ง ไม่จำเป็นต้องใจร้อนขนาดนั้น หากเจ้าตายไป มันคงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะดูดซับวิญญาณยุทธของเจ้าได้ ด้วยร่างกายปัจจุบันของเขา แม้แต่วงแหวนวิญญาณพันปี ก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาระเบิดได้ ไม่ต้องพูดถึงคนเช่นเจ้า ที่อายุเกือบ400,000 ปีของการฝึกฝน แต่สถานการณ์ต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เนื่องจากเจ้าและข้ากำลังช่วยเหลือเขาอยู่ เราจะปล่อยให้เขาล้มเหลวอย่างนั้นจริงๆหรือ เมื่อนางได้ยินคำพูดของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง จักรพรรดินีน้ำแข็งก็อดไม่ได้ที่จะลังเล เจ้าแน่ใจหรือไม่ เมื่อนางตัดสินใจแล้ว นางจะต้องตั้งใจอย่างหนัก เพื่อมันอย่างแน่นอน หากนางล้มเหลว แม้ว่านางจะปล่อยให้จิตแรกเริ่มของนาง กลับคืนสู่ร่างหลักของนางได้ แต่นางก็คงจะไม่สามารถหนีจากคอขวดต่อไปได้ เช่นนั้นนางจะไม่ระวังได้อย่างไร หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งตอบว่า หากเจ้าทำร่วมกับข้า เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างน้อย90%ส่วนที่เหลืออีก10%นั้น จะขึ้นอยู่กับตัวฮั่วอีเฮาเอง เอาละ ข้าจะแนะนำเจ้าสองคนฮั่วอีเฮานี่คือปิงปิง ข้าหมายถึงจักรพรรดินีน้ำแข็งน่ะ และนี่คือจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ผู้ซึ่งเป็นจักรพรรดิอันดับสองของสามจักรพรรดิแห่งแดนเหนือสุด จักรพรรดินีน้ำแข็ง นี่คือฮั่วอีเฮาเขามีเนตรวิญญาณประเภทจิตวิญญาณ เช่นเดียวกับวิญญาณยุทธประเภทน้ำแข็ง ที่ข้าวางรากฐานไว้ ปัจจุบันวิญญาณยุทธประเภทน้ำแข็งของเขาต้องการวงแหวนวิญญาณหลัก หรือจะพูดให้ดีกว่านั้นคือ มันต้องการวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะเช่นข้า เจ้าสามารถพูดได้ว่า ความสามารถประเภทน้ำแข็งของเขาเป็นกระดานชนวนเปล่า เขาจึงต้องการให้เจ้าหลอมรวมกับเขา เพื่อให้ได้มา เมื่อเจ้าหลอมรวมเข้ากับเขาแล้ว เจ้าจะไม่เพียงเป็นแค่วงแหวนวิญญาณวงแรกของวิญญาณยุทธประเภทน้ำแข็งของเขาเท่านั้น แต่เจ้าจะกลายเป็นวิญญาณยุทธของเขาด้วย ดังนั้นวิญญาณยุทธที่สองของเขาก็คือเจ้า จักรพรรดิแมงป่องหยกน้ำแข็ง สวัสดี จักรพรรดินีน้ำแข็ง หัวอีเฮากล่าวเสียงของเขาเบามาก ในขณะที่เขาพยายามไม่เปิดเผยอารมณ์ที่เขารู้สึกอยู่ในขณะนี้มากจนเกินไป จักรพรรดินีน้ำแข็งลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วกล่าวว่า สวัสดี ข้าหวังว่าเจ้าจะสามารถอดทนผ่านกระบวนการนี้ไปได้ หากเจ้าทำไม่ได้ ความพยายามทั้งหมดของเราจะสูญเปล่า และเราทุกคนจะต้องเผชิญกับผลที่ตามมา นี่ไม่เหมือนตอนที่นางพูดกับหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเลย นางอ่อนโยนกว่ามากเมื่อพูดกับฮั่วอีเฮา อาจเป็นเพราะในไม่ช้า นางจะกลายเป็นส่วนหนึ่งของร่างกายของฮั่วอีเฮา ซึ่งแน่นอนว่านางยินดีที่จะเป็นมิตรกับมนุษย์ตัวเล็กๆผู้นี้ เมื่อจักรพรรดินีน้ำแข็งได้เลือกการตัดสินใจของนาง นางก็ทำไปอย่างไม่เต็มใจนัก แต่แม้ว่านางจะตัดสินใจเช่นนั้น นางก็เปลี่ยนจุดยืนในเรื่องนี้ได้ทันที หลังจากตัดสินใจ หัวอีเฮาชื่นชมนางที่เปลี่ยนทัศนคติของนางได้อย่างรวดเร็ว แม้ว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งจะไม่ได้กลายเป็นวิญญาณยุทธและวงแหวนวิญญาณอย่างเป็นทางการ แต่เขารู้สึกว่านางค่อนข้างน่าเชื่อถือกว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งซะอีก หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่า เรามาถึงบริเวณรอบนอกของแดนเหนือสุดแล้ว โดยร่างกายของจักรพรรดินีน้ำแข็งเป็นตัวยับยั้ง มีเพียงจักรพรรดิหิมะเท่านั้นที่กล้าเข้าใกล้เรา แม้แต่ราชาปีศาจน้ำแข็งไททันเองก็จะหลีกเลี่ยงพื้นที่นี้ เมื่อเขาสัมผัสได้ถึงลมปราณของจักรพรรดินีน้ำแข็ง นี่จึงไม่เป็นปัญหาใดๆ เกี่ยวกับความปลอดภัยของเราที่นี่ ตอนนี้เราต้องคุยกันว่าการหลอมรวมจะดำเนินต่อไปอย่างไร จักรพรรดินีน้ำแข็ง ข้าจะบอกเจ้าถึงวิธีการที่เจ้าจะสามารถหลอมรวมกับฮั่วอีเฮาได้ ดังนั้นมาพูดคุยกันสักหน่อย จิตสมุทรของฮั่วอีเฮาเงียบลง เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เกิดผลกระทบต่อสภาพจิตใจของเขา พวกเขาไม่ต้องการให้ฮั่วอีเฮารู้ว่าการหลอมรวมจะดำเนินไปอย่างไร ดังนั้นหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งและจักรพรรดินีน้ำแข็งจึงสื่อสารกันโดยใช้วิธีการอื่น หลังจากช่วงเวลาสั้นๆผ่านไป หัวอีเฮาก็ได้ยินจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ถอนหายใจยาว หากเราทำเช่นนั้น มีโอกาสสูงที่เราจะประสบความสำเร็จ แต่ร่างกายของหัวอีเฮายังคงค่อนข้างบอบบางและอ่อนแอ ดังนั้นเราจะต้องเปลี่ยนลำดับของการหลอมรวม ก่อนอื่นเราต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับร่างกายของเขา ก่อนที่จะทำการหลอมรวมทั้งหมดให้สมบูรณ์ เนื่องจากข้าจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณอัจฉริยะ ข้าจึงต้องการถ่ายทอดความแข็งแกร่งของข้าไปให้เขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่า เจ้ากำลังจะบอกว่าเจ้าต้องการย้ายกระดูก จิตวิญญาณ ต่อด้วยวงแหวนวิญญาณของเจ้าเป็นสิ่งสุดท้ายใช่หรือไม่ จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งกล่าวว่า ถูกต้อง หากเราใช้วิธีของเจ้า เราจะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากที่สุดเพียง80%เจ้ายังคงประเมินพลังที่ข้ามีต่ำเกินไป พลังวิญญาณของข้านั้นทรงพลังอย่างมาก และแม้ว่าข้าจะยับยั้งมันในขณะที่ปิดผนึกมันอย่างต่อเนื่องได้ บางส่วนก็ยังคงรั่วไหลออกมา ข้ากลัวว่าหัวอีเฮาจะไม่สามารถทนต่อการรั่วไหลนี้ได้ ดังนั้นข้าคิดว่าควรระมัดระวังให้มากกว่านี้สักหน่อย เสียงของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเปลี่ยนไปอย่างอ่อนโยน ในขณะที่เขาพูด ปิงปิง เจ้ายังคงเชื่อใจข้าถึงเพียงนี้ หากเราทำเช่นนี้ เราจะทำลายร่างของเจ้าได้โดยตรง ทำให้เจ้าไม่มีช่องว่างให้หนีได้เลย ข้าละสะใจจริงๆ เจ้าอยากตายหรือไง เสียงเย็นชาของจักรพรรดินีน้ำแข็งดังขึ้น ข้าเคยทิ้งหนทางหนีให้ตัวเอง ตอนที่ข้าทำสิ่งต่างๆเมื่อใดกัน เมื่อข้าได้ตัดสินใจไปแล้ว ข้าคงต้องทุ่มสุดตัว หากข้ากลัวสิ่งเล็กน้อยเช่นนี้ ข้าคงปล่อยให้โอกาสของข้าหลุดมือไป เลิกยุ่งกับข้าได้แล้ว เทียนเมิ่ง อย่าลืมว่าพลังทั้งหมดของข้าจะปรากฏในร่างกายของฮั่วอีเฮาเมื่อข้าหลอมรวมกับเขาแล้ว ในเวลานั้น ฮึมฮึมเมื่อได้ยินคำพูดของจักรพรรดินีหยกน้ำแข็ง หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งก็เจียมเนื้อเจียมตัวกว่าเมื่อก่อนในทันที หัวอีเฮาค่อนข้างสับสน จักรพรรดินีน้ำแข็ง เจ้าหมายถึงอะไร กระดูกต่อด้วยจิตวิญญาณอย่างนั้นหรือ จักรพรรดินีน้ำแข็งมีทัศนคติที่ดีกว่าเขามาก นางพูดอย่างอดทน ตามวิธีการของเทียนเมิ่ง ข้าจะกลายเป็นวิญญาณยุทธของเจ้าทันที ด้วยการหลอมรวมวิญญาณยุทธประเภทน้ำแข็ง ที่เขามอบให้เจ้า หลังจากนั้น พลังภายในร่างกายของเจ้าจะกลายเป็นวงแหวนวิญญาณของเจ้า เจ้าเป็นวิญญาจารย์มนุษย์ ดังนั้นเจ้าคงรู้ว่าพวกเราสัตว์วิญญาณแสนปี จะสร้างกระดูกวิญญาณได้อย่างแน่นอน ข้าก็เช่นเดียวกัน แม้ว่าข้าจะบำเพ็ญตบะมาเกือบ400,000 ปีแล้ว แต่ข้าก็ไม่สามารถเปลี่ยนกายหยาบของข้า ให้กลายเป็นกระดูกวิญญาณได้ แต่กระดูกวิญญาณที่ข้าจะทิ้งไว้ มีพลังมากกว่าสัตว์วิญญาณแสนปีธรรมดา อย่างแน่นอน นอกจากนี้ข้ายังสามารถเลือกรูปร่างของมันได้ เปลี่ยนเป็นกระดูกวิญญาณใดก็ได้ที่เจ้าเลือก ข้าจึงตัดสินใจช่วยเจ้าหลอมรวมกระดูกวิญญาณของเจ้าก่อน ด้วยวิธีนี้ ร่างกายของเจ้าจะแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก นอกจากนั้นข้าจะหลอมรวมพลังวิญญาณของข้าเข้ากับร่างกายของเจ้า และเนื่องจากเจ้ามีกระดูกวิญญาณของข้าแล้ว กระบวนการหลอมรวมก็จะง่ายขึ้นมาก ตอนนี้ฮั่วอีเฮาเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้ว ว่านางหมายถึงอะไร ไม่น่าแปลกใจเลยที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่าจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง จะไม่มีช่องว่างให้หนีด้วยการทำเช่นนี้ ใช่แล้ว นางจะต้องเสียสละร่างกายของนาง ในขั้นตอนแรกในสถานการณ์นี้ และหากนางล้มเหลว นางอาจตายได้ แน่นอนว่ามันเป็นวิธีการที่ไม่มีทางออกเลย สิ่งนี้จึงทำให้ฮั่วอีเฮาประทับใจนางอย่างมาก เขาพูดอย่างจริงจังว่าจักรพรรดินีน้ำแข็ง ท่านต้องการให้ข้าช่วยท่านอย่างไร ในเวลานี้เขาไม่ได้กล่าวขอบคุณใดๆ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายได้ประโยชน์ร่วมกันตั้งแต่แรกสำหรับจักรพรรดินีน้ำแข็งนั้น การหลอมรวมกับนางจะเป็นผลลัพธ์ที่ประสบความสำเร็จมากที่สุด จักรพรรดินีน้ำแข็งกล่าวว่า เพราะข้าทำสิ่งนี้ด้วยความตั้งใจของข้าเอง จะไม่มีปัญหาใดๆต่อเจ้า ขณะที่หลอมรวมกับกระดูกวิญญาณของข้า ภายใต้การควบคุมของข้า พลังที่อยู่ภายในกระดูกวิญญาณของข้าจะไม่รั่วไหลออกมา แต่มีปัญหาอยู่อย่างหนึ่ง เจ้าจะต้องทนต่อความเจ็บปวดจำนวนมหาศาล ข้าได้คิดเกี่ยวกับมันแล้ว กระดูกวิญญาณที่เหมาะสมที่สุดที่ข้าสามารถให้เจ้าได้คือ กระดูกสันหลัง เนื่องจากการบำเพ็ญตบะ400,000 ปีของข้า ข้าจึงมั่นใจในการเปลี่ยนกระดูกสันหลังทั้งหมด รวมถึงซี่โครงและกระดูกหน้าอกของเจ้าด้วย เนื่องจากกระดูกวิญญาณของข้ามีพลังมหาศาล โครงกระดูกทั้งหมดของเจ้าจะถูกปรับเปลี่ยนใหม่ด้วยกระดูกวิญญาณของข้า กระบวนการนี้จะค่อนข้างยาวนาน และเจ็บปวดอย่างยิ่ง เจ้าจะรู้สึกราวกับว่ากระดูกทั้งหมดของเจ้า ถูกถอดออกและประกอบใหม่ เจ้าสามารถทนต่อความเจ็บปวดจำนวนนี้ได้หรือไม่ พลังของข้าสามารถปกป้องร่างกายของเจ้าได้ก็จริง แต่ไม่สามารถปกป้องจิตใจของเจ้าได้ หากเจ้าไม่สามารถทนต่อความเจ็บปวด และจิตใจของเจ้าพังทลาย ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะสูญเปล่า ความรู้เกี่ยวกับกระดูกวิญญาณของฮั่วอีเฮาไม่ได้ขาดหายไป หลังจากเรียนที่โรงเรียนสื่อไหลเคอร์จากกระดูกวิญญาณทั้ง 6 ชิ้น กระดูกที่มีค่าที่สุดคือกระดูกกะโหลกศีรษะและลำตัว ตามด้วยกระดูกแขนขาทั้งสี่ สิ่งที่เรียกว่ากระดูกลำตัว ในความจริงคือกระดูกสันหลัง ไม่ใช่กระดูกทั้งหมดที่อยู่ในลำตัว ตัวอย่างเช่น กระดูกซี่โครงและกระดูกหน้าอก ซึ่งเรียกว่ากระดูกวิญญาณภายนอก หากวิญญาจารย์พบและหลอมรวมเข้ากับพวกมัน กระดูกวิญญาณส่วนนอกเหล่านี้ มีค่าเทียบได้กับวงแหวนวิญญาณแสนปี และพวกมันจะให้ความสามารถพิเศษ และส่งพลังแก่ผู้ใช้ แม้ว่าจักรพรรดินีน้ำแข็ง จะให้กระดูกวิญญาณแก่เขาเพียงชิ้นเดียว แต่กระดูกวิญญาณนี้เทียบเท่ากับกระดูกลำตัว และกระดูกวิญญาณถึงสองชิ้น ไม่ว่าทักษะวิญญาณที่เขาได้รับ จากนางจะเป็นอย่างไร มันจะมีพลังมหาศาลอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ นอกจากนี้ วงแหวนวิญญาณและกระดูกวิญญาณแสนปี จะให้ทักษะวิญญาณแก่เขาอย่างละสองทักษะ ไม่น่าแปลกใจเลย ที่หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งเน้นย้ำว่าตราบใดที่เขาสามารถทะลวงผ่านไปยังระดับ 20 ได้ เขาจะได้สัมผัสกับการเปลี่ยนแปลงที่สั่นสะเทือนโลกได้โดยความแข็งแกร่งนี้ จักรพรรดินีน้ำแข็ง ข้าทนได้ ไม่ว่าจะเจ็บแค่ไหน ข้าก็จะยอมรับมัน เสียงของฮั่วอีเฮาจริงใจมาก ท้ายที่สุด ความแข็งแกร่งไม่ได้ได้มาโดยคำสัญญาที่ทำไม่ได้ หากไม่ให้สิ่งใดเป็นการตอบแทน ท่านจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้อย่างไร ในช่วงปีที่ผ่านมา เขาได้ฝึกฝนด้วยความพยายามเกือบสองเท่าของนักเรียนคนอื่นๆ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขาถึงมีพลังในระดับปัจจุบันได้ เมื่อโอกาสดังกล่าวถูกวางไว้ต่อหน้าฮั่วอีเฮา เขาจะไม่ย่อท้อ แม้ความเจ็บปวดจะรุนแรงเพียงใด จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งกล่าวว่า เอาละ เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็อย่าเสียเวลาอีกเลย หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งกล่าวว่า อวีเฮา เราจะเริ่มต้นในการหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณ นำกฎลับวิญญาณของเจ้าออกมา เราจะใช้มันเป็นสื่อกลางในการช่วยให้เจ้าหลอมรวมกับกระดูกวิญญาณของจักรพรรดินีน้ำแข็ง ด้วยวิธีนี้ กระบวนการจะเร็วขึ้นเล็กน้อย และเจ้าจะรู้สึกเจ็บปวดน้อยลง เจ้ายังสามารถป้องกันการรั่วไหลของพลังที่ไม่จำเป็นในระหว่างกระบวนการหลอมรวมนี้ได้อีกด้วย ฮั่วอีเฮารีบนำกฎลับวิญญาณออกมาจากสะพาน 24 แสงจันทร์ของเขา ดังนั้นกฎลับวิญญาณจึงมีจุดประสงค์เพื่อใช้ในลักษณะเช่นนี้ จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งกล่าวด้วยเสียงที่ลึกล้ำว่า ฮั่วอีเฮา เจ้าพร้อมหรือยัง ฮั่วอีเฮาพยักหน้าอย่างแรง เริ่มกันเลย ทันทีที่คำพูดนั้นสะท้อนออกมา ความรู้สึกเย็นยะเยือกก็ผุดขึ้นในใจเขาทันที ฮั่วอีเฮาโดยสัญชาตญาณรู้สึกราวกับว่าเขาตกลงไปในถ้ำน้ำแข็ง สิ่งนี้ค่อนข้างแตกต่างจากความรู้สึกของเขาในห้องน้ำแข็งในแดนเหนือสุด ในขณะนี้ ความรู้สึกเย็นยะเยือกได้ปรากฏขึ้นในจิตใจของเขาเอง ราวกับว่าจิตใจของเขาถูกแช่แข็งอย่างสมบูรณ์ เสียงของจักรพรรดินีน้ำแข็งดังขึ้น ข้าจะใช้ความเย็นเพื่อทำให้ความเจ็บปวดของเจ้าชาลง เมื่อลดความเจ็บปวดที่เจ้าจะรู้สึกให้น้อยที่สุด แต่ร่างกายของเจ้าจะพัฒนาไม่เต็มที่นัก ข้าจึงต้องใช้ความระมัดระวังอย่างมาก ในขณะที่หลอมรวมกับโครงกระดูกเดิมของเจ้า ซึ่งกระบวนการนี้จะดำเนินต่อไปเป็นเวลานานมาก เพื่อให้ได้ประสิทธิภาพสูงสุด เจ้าไม่สามารถปล่อยผ่านไปได้ วิธีเดียวที่ข้าสามารถปรับเปลี่ยนบางอย่าง ตามปฏิกิริยาทางสัญชาตญาณของร่างกายเจ้าได้ก็ต่อเมื่อเจ้ามีสติอยู่ ในขณะนี้ฮั่วอีเฮาไม่สามารถตอบสนองได้อีกต่อไป จักรพรรดินีน้ำแข็งไม่ได้ทิ้งหนทางใดๆให้กับตัวนางเอง ดังนั้นแน่นอนว่านางไม่มีทางเปลี่ยนแผนของนางได้เช่นกัน แสงสีเขียวหยกเจิดจ้าในจิตใจของฮั่วอีเฮา และเนตรวิญญาณของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวหยกทันที หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งดูเหมือนจะเงียบไปโดยสิ้นเชิง ทำให้จักรพรรดินีน้ำแข็งสามารถดำเนินการหลอมรวมได้ แสงสีเขียวหยกสองดวงพุ่งออกจากดวงตาของฮั่วอีเฮา และตกลงบนร่างกายของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งอย่างแม่นยำ ส่งผลให้ร่างยาว 1.5 เมตรของนางสั่นอย่างรุนแรงในทันที นี่เป็นเรื่องจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับหางยาวของนาง ซึ่งมีรัศมีสีเขียวหยกอย่างไม่หยุดยั้งและรุนแรง ส่วนที่ยื่นออกมาเหมือนเพชรรูปหกเหลี่ยมบนตัวของนางทำให้เกิดประกายแวววาวมากยิ่งขึ้น ฮั่วอีเฮาได้ยินอย่างแผ่วเบาว่าจักรพรรดินีน้ำแข็งถอนหายใจยาว หลังจากนั้น เขาก็รู้สึกได้ถึงความเย็นมหาศาลที่ทำให้ร่างกายและจิตวิญญาณของเขาชาในทันที พื้นดินที่ฮั่วอีเฮากำลังนอนอยู่สั่นสะเทือนและเขาก็ลอยขึ้นไปในอากาศ โดยได้รับแสงสีเขียวหยก ในทางกลับกัน ร่างหลักของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็งลอยไปที่ร่างของเขาอย่างรวดเร็ว แสงสีเขียวหยกหนาแน่นเคลื่อนตัวไปทางปลายหางของนาง เมื่อแสงสีเขียวหยกเปลี่ยนเป็นสีเขียวเข้ม จักรพรรดินีน้ำแข็งก็เหวี่ยงหางของนาง แล้วแทงเข้าไปในกระดูกก้นกบของฮั่วอีเฮาอย่างร้ายกาจ ร่างกายของฮั่วอีเฮาสั่นอย่างรุนแรงครู่หนึ่ง เขารู้สึกราวกับว่ากระดูกก้นกบของเขา ถูกอะไรบางอย่างวิ่งผ่านในทันที วัตถุมีคมและแหลมนั้น แทงทะลุผิวหนัง กล้ามเนื้อ และเนื้อของเขา และฝังตัวมันเองอย่างแน่นหนาในโครงกระดูกของเขา ความเจ็บปวดที่ออกมาจากจิตใจนี้ เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่สามารถต้านทานได้ ฮั่วอีเฮาอ้าปากกว้างทันที และดวงตาของเขายื่นออกมา ราวกับว่ากำลังจะโผล่ออกมาจากเบ้าตาของเขา ร่างกายของเขาเริ่มสั่นอย่างรุนแรง และกฎลับวิญญาณที่เขาถืออยู่ในมือ ก็ร่วงลงสู่พื้นทันที แม้ว่าฮั่วอีเฮาได้เตรียมตัวเองสำหรับความเจ็บปวดนี้แล้ว แต่เขายังคงเป็นมนุษย์ แม้ว่าร่างกายของเขาจะชาไปบ้าง เพราะความเย็นจัดของจักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง เขาก็ได้สูญเสียความสามารถในการหายใจในทันที ในช่วงเวลาที่แน่นอนนี้ จุดสีทองของแสงก็สว่างขึ้น ระหว่างคิ้วของฮั่วอีเฮา แสงสีทองที่อ่อนโยนปกคลุมศีรษะของเขาในทันที ทำให้จิตสมุทรของเขาเปลี่ยนไปเป็นสีทองเช่นกัน และแสงสีทองปกป้องจิตสมุทรของฮั่วอีเฮาอย่างนุ่มนวลและเป็นจังหวะ ซึ่งเริ่มเป็นขึ้นอย่างรุนแรง ซึ่งมันคล้ายกับมือของมารดา ในขณะที่มันทำให้จิตวิญญาณของเขาสงบลงอย่างอ่อนโยน ซึ่งกำลังประสบกับความเจ็บปวดมากมายถึงขีดจำกัด หนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งได้เคลื่อนไหวแล้ว ด้วยความช่วยเหลือของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ร่างกายของฮั่วอีเฮาก็อ่อนลงเล็กน้อย แต่จักรพรรดินีน้ำแข็ง ได้เริ่มกระบวนการหลอมรวมกระดูกวิญญาณของนาง กับร่างกายของฮั่วอีเฮาแล้ว ลำแสงสีเขียวหยกอีกดวงสว่างขึ้น ปกคลุมกฎลับวิญญาณ ทันใดนั้น กระดูกวิญญาณก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวหยก ก่อนจะสลายไปอย่างรวดเร็ว หลังจากเปลี่ยนมันเป็นลูกกลมเหลวขนาดเท่ากำปั้น จักรพรรดินีแมงป่องหยกน้ำแข็ง ก็เปิดปากของนางแล้วสูดดมเข้าไป เดิมทีจักรพรรดินีน้ำแข็ง วางแผนที่จะประสานกระดูกวิญญาณของนางโดยใช้กฎลับวิญญาณ ด้วยวิธีนี้ ความเจ็บปวดของฮั่วอีเฮาจะลดลงอย่างมาก แต่ตอนนี้นางเลือกที่จะไม่ทำเช่นนั้น นี่เป็นเพราะนางต้องการทดสอบว่า มนุษย์ที่ไม่น่าพึงใจอย่างฮั่วอีเฮาจะสามารถทนได้มากเพียงใด ผลการทดสอบนั้นทำให้นางประหลาดใจ แม้ว่าร่างกายของฮั่วอีเฮาจะถึงขีดจำกัดของสิ่งที่เขาสามารถทนได้ แต่จักรพรรดินีน้ำแข็ง สามารถบอกได้จากปฏิกิริยาของร่างกายของเขาว่า ร่างกายของฮั่วอีเฮามีความทนทานอย่างไม่คาดคิด ทั้งนุ่มนวลและมีสิ่งสกปรกอยู่ภายในเพียงน้อยนิด ที่สำคัญที่สุด แม้ว่าจิตสมุทรของเขาจะผันผวนอย่างรุนแรง แต่ก็ไม่มีสัญญาณของการพังทลาย แม้ว่าหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่งจะไม่ได้เคลื่อนไหว เขาก็คงไม่ถูกทำลายเพราะความเจ็บปวด ร่องรอยความชื่นชมปรากฏในหัวใจของจักรพรรดินีน้ำแข็ง จำนวนพรสวรรค์และศักยภาพของมนุษย์นั้น หาที่เปรียบไม่ได้อย่างแท้จริง แม้แต่กับสัตว์วิญญาณสูงศักดิ์ แน่นอนว่านางรู้สึกชื่นชมเพียงเท่านั้น หากนางเลือกที่จะกลายเป็นมนุษย์ นางคงไม่เต็มใจที่จะทำเช่นนั้นอย่างแน่นอน มิฉะนั้น นางคงไม่เลือกที่จะก้าวข้ามขีดจำกัดของนางในช่วงปีแห่งการบำเพ็ญแสนปี นางคงเลือกที่จะแปลงกายเป็นมนุษย์ และฝึกฝนใหม่แทน ท้ายที่สุด ไม่ว่ามนุษย์จะมีพรสวรรค์เพียงใด อายุขัยของพวกเขาก็เป็นเช่นนั้น แม้แต่มนุษย์ที่แข็งแกร่งที่สุด ก็ไม่มีทางเทียบได้กับสัตว์วิญญาณในแง่ของอายุขัย หลังจากที่ของเหลวที่เกิดจากกฎลับวิญญาณ ถูกดูดซับโดยจักรพรรดินีน้ำแข็ง มันถูกกรองเป็นแสงสีเขียว ซึ่งไหลเข้าสู่ร่างกายของฮั่วอีเฮา เขาสัมผัสได้เพียงความรู้สึกอบอุ่น ที่นุ่มนวลราวกับผิวหนังที่ร่วงโรยของหนอนไหมน้ำแข็งเทียนเมิ่ง ที่เคยปกป้องร่างกายของเขาก่อนหน้านี้ทำให้ความเจ็บปวดรุนแรงก่อนหน้านี้ลดลงอย่างมากในทันที อาการปวดชายังคงอยู่ แต่เขารู้สึกดีขึ้นกว่าเมื่อก่อนมาก เมื่อสิ่งนี้เกิดขึ้น หน้าอกของฮั่วอีเฮาเริ่มขยับขึ้น และลงอย่างแรง เขาอ้าปากหาอากาศเย็นรอบๆ อย่างตะกะตะกาม ในเวลานี้ ร่างกายของเขาเริ่มมีเหงื่อออกมาก แม้แต่ในพื้นที่ที่หนาวเหน็บของแดนเหนือสุด มากเสียจนเขาเกือบจะโมโห และชกต่อยตัวเอง เห็นได้ชัดว่าความเจ็บปวดนั้นรุนแรงเพียงใด เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไป รอติดตามตอนต่อไปได้เลยค่ะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วย และถ้าไม่รู้จะพิมพ์ว่าอะไร พิมพ์ชอบ หรือส่งหัวใจ เพื่อให้แอดรู้ว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ แล้วพบกันใหม่กับ Joopza Anime บ๊ายบายค่ะ